Hello. Good morning, student. We are going to learn about English Unit 4. What are you doing? How are you today? สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 ค่ะ สบายดีกันไหมคะ นักเรียนเป็นยังไงบ้างอยู่ที่บ้านนะคะ อย่าลืมอ่านหนังสือนะ ทบทวนบทเรียนนะคะ วันนี้ภาษาอังกฤษค่ะ พบกับครูมีนานะคะ เหมือนเดิม ในส่วนของคลิปนี้เราจะเรียนกันใน Unit 4 หนังสือเรียน Express นะคะ เตรียมหนังสือขึ้นมาได้เลย เปิดรอเลยใครที่เอาขึ้นมาแล้วนะคะ เปิดไปในหน้าที่ 66 ค่ะ หน้าที่ 66 นะ Open your book page 66 เปิดรอเลย เตรียมอุปกรณ์การเรียนของตนเองให้พร้อมนะคะไปเริ่มกันเลยนะคะ Are you ready? Let's go. เตรียมหนังสือหรือยังคะนักเรียน ถ้าใครเตรียมหนังสือพร้อมแล้วนะคะ ให้เปิดหนังสือเลยค่ะ Open your book page 67 page 67 หน้าที่เท่าไหร่คะ หน้าที่ 67 ค่ะ เปิดเลยนะคะ อยู่ในส่วนของ Unit 4 นะคะ What are you doing นะคะ What are you doing เริ่มนะ เริ่มเลยนะคะมาดูในส่วนแรกก่อนนะคะ หัวข้อแรก number one นะคะ หัวข้อนี้เลยค่ะ listen and say นะคะ listen and say หมายถึงอะไร ฟังและพูดแสดงว่านักเรียนจะต้องพูดตามครูด้วยนะคะ ฝึกพูดแล้วก็ดูด้วยว่าความหมายแต่ละคำแปลว่าอะไรนะมาดูคนแรกนะคะ มาดูประโยคแรกที่เราจะพูดแล้วก็ฟัง นี่เลยค่ะ ผู้ชายคนนี้นะคะ นักเรียนลองสังเกตซิว่าโดยรอบๆเนี่ยนักเรียนคิดว่าเขาอยู่ที่ไหนกันคะ น่าจะเป็นสวนสาธารณะใช่ไหมคะนักเรียนมีเด็กมากมายเลยนะคะ มาดูกันว่าเขาพูดว่าอะไรผู้ชายคนนี้นะคะ คนแรก เห็นแต่ด้านหลังนะคะ สวมหมวกแก๊ปอยู่นี่นะมาดูกันเขาพูดว่าอะไรนะคะ Hi boys and girls พูดตามเลยค่ะ Hi boys and girls. What are you doing? What are you doing? นะคะ มาดูแปลว่าอะไร Hi boys and girls, what are you doing นะ Hi หมายถึงสวัสดีนะคะ Hello ก็เหมือนกันก็หมายถึงสวัสดีนะคะ แต่คำว่า hi ส่วนใหญ่จะใช้กับคนที่มีอายุรุ่นราวคราวเดียวกัน หรือถ้าเราเป็นผู้ใหญ่ใช้กับเด็กแบบนี้ได้นะ แต่จะ เราเป็นเด็กแล้วไปใช้กับผู้ใหญ่ hi แบบนี้จะไม่สุภาพนะคะนักเรียนนะ ให้ใช้คำว่า hello หรือคำว่า good morning good afternoon นะคะมาแปลกันต่อ Hi boys and girls ในที่นี้คือ สวัสดีเด็กชายเด็กหญิงนะคะ ถ้าแปลตรงตัวเลยนะ หรือถ้าแปลโดยรวมก็หมายถึงว่า สวัสดีทุกคนเด็กๆนะคะWhat are you doing แปลว่าอะไรประโยคนี้ What หมายถึงอะไรนะคะ มี verb to be ก็คือ are you หมายถึงคุณนะคะ do d do เนี่ยหมายถึงทำนะคะ แล้วก็มี ing คุ้นๆไหมเหมือนคลิปก่อนหน้านี้ไหมคะ ที่มี verb to be มี ing ต่างๆ มันหมายถึงกำลังนะคะถ้ามี verb to be มี ing แบบนี้ด้วย What are you doing จึงหมายความว่าคุณนะคะกำลังทำอะไรนะคะคุณกำลังทำอะไรเขาทักทายคนเต็มไปหมดเลยเห็นไหมคะแล้วก็ถามว่าคุณกำลังทำอะไร มาดูกันว่าแต่ละคนทำอะไรนะคะเด็กผู้หญิงก่อนแล้วกันเด็กผู้หญิงคนนี้นะคะสวมเสื้อสีชมพูบอกว่า we are cooking พูดตามได้เลยนะคะ we are cooking หมายความว่าอะไร we หมายถึงพวกเรานะคะพวกเรากำลังทำอะไร cooking พวกเรากำลังทำอาหารนะคะพวกเรากำลังทำอาหารมาดูอีกคนนึงนะคะเขาชี้ไปนะคะที่ผู้ชายอยู่ที่เต็นท์สีม่วงตรงนี้แล้วก็พูดว่า he is writing a postcard. He is writing a postcard หมายความว่าอะไรคะ He เขาผู้ชายนะคะกำลังเขียนโปสการ์ดหรือว่าเขียนบัตรอวยพรนะคะเห็นไหม he แล้วก็มี verb to be ก็คือ is writing เห็นไหมคะ write หมายถึงเขียนมี ing ก็เป็นกำลังเขียน he is writing a postcard นะคะต่อยังไม่หมดค่ะ เด็กผู้ชายนะคะ คนนี้ก็ชี้มาที่เด็กสองคน บอกว่า they are running. They are running หมายความว่าอะไรคะ they หมายถึงพวกเขานะคะ หรือว่าเขาทั้งหลายนะคะ พวกเขากำลัง run หมายถึงวิ่งนะคะ พวกเขากำลังวิ่งนะคะ หรือว่าวิ่งเล่นนั่นแหละนะคะ running ในส่วนของการเปลี่ยนกริยาต่างๆ ครูแจ้งไปแล้วเนาะ เห็นไหมคะคำว่า running ไม่ว่าจะเป็นคำว่า writing นะคะ เดี๋ยวดูเพิ่มเติมหรือทบทวนเองนะ ในส่วนของการเปลี่ยนการเติม ing ต่างๆ เนาะ แล้วก็การใช้ verb to be อย่าลืมนะคะ เห็นไหม they ใช้กับ are verb to be ถ้าเป็นประธานเป็นพหูพจน์เห็นไหมคะ he เขาจะใช้กับ is เพราะว่าประธานเป็นเอกพจน์ อันนี้ทบทวนอีกครั้งนะ จากนั้นค่ะ เด็กผู้หญิงคนนี้เห็นไหมคะกำลังนั่งทำอะไรอยู่นะ กำลังทำอะไรคะ เขาบอกว่า I am fishing. She is swimming. I am fishing. She is swimming. แปลว่าอะไร I หมายถึงฉันนะคะ ฉันกำลัง ตกปลานะคะ ไม่ใช่ว่ากำลังปลานะ Fishing หมายถึงตกปลานะคะ ฉันกำลังตกปลา She is swimming. เขาผู้หญิงกำลังว่ายน้ำ เห็นไหมคะ นี่เขาผู้หญิงคนนี้นะคะกำลังว่ายน้ำ แสดงว่ามีใครทำอะไรบ้าง หลายอย่างใช่ไหมคะ ว่าจะเป็น cooking ทำอาหาร writing a postcard เขียน postcard นะคะ running ก็คือวิ่งใช่ไหมกำลังวิ่ง fishing ก็คือตกปลานะคะ แล้วก็เป็น swimming ว่ายน้ำ มีทั้งหมดกี่อย่าง 5 อย่างนะคะเราได้ไปหลายคำศัพท์มากเลยนะคะ ฝึกพูดตามได้เลยนะ ไม่ต้องกลัวผิดนะคะ ดูหน้าถัดไปนะคะ เดี๋ยวครูจะมาทบทวนคำศัพท์ให้นี่ไงคำว่าอะไรคำแรกค่ะ number one คำว่าอะไรคะ รูปภาพ fishing พูดตามเลยค่ะ fishing. Number two, cooking, cooking. Number three, writing, writing. แปลว่าอะไรบ้าง fishing หมายถึง ตกปลานะคะ cooking ทำอาหาร writing เขียนนะคะ หรือว่ากำลังเขียนนั่นเอง ยังไม่หมดนะคะ มาดูกันต่อเลย Number four, swimming, swimming พูดตามได้เลยค่ะ Number five, playing tag, playing tag. ต่อไปค่ะ Number six, number six, sleeping, sleeping. แปลว่าอะไรบ้างแปลว่าอะไรบ้าง swimming ก็คืออะไรคะ ดูจากรูปภาพ ว่ายน้ำนะคะ playing tag, playing tag แปลว่าอะไร playing tag วิ่งอะไรคะ พอจะเดาออกไหม เขากำลังทำอะไรกันอยู่ตอนนี้ วิ่งไล่จับค่ะนักเรียน วิ่งแปะกันเห็นไหมคะ ภาษาอังกฤษใช้คำว่า playing tag นะคะ วิ่งไล่จับ วิ่งแปะกันเนี่ยเขากำลังวิ่งไล่กันเลยนะคะ ถัดมาค่ะ sleeping ก็คือ นอนหลับนั่นเองนะคะทีนี้ดูด้านล่างต่อตรงนี้นะคะ เห็นไหม เห็นนะ ในส่วนคำศัพท์ต่างๆนักเรียนไปฝึกดูเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ในบทเรียนนะ ฝึกอ่านฝึกพูดแปลเขียนอะไรได้ลงไปในหนังสือของตนเองได้เลยนะ ทีนี้มาดูต่อค่ะ ผู้ชายนะคะอยู่ฝั่งขวามือตรงนี้เขาบอกว่า What are you doing? What are you doing? แปลว่าอะไรนะคะประโยคนี้ ครูพาแปลไปแล้ว หมายถึง คุณกำลังทำอะไรนะคะคุณกำลังทำอะไร เขาตอบว่าอะไรดูเด็กนักเรียนคนนี้กำลังทำอะไรคะในรูปภาพ อ่านหนังสือใช่ไหมคะ ถามด้วย you ต้องตอบด้วย I นะคะ What are you doing? I am reading. I am reading. ฉันกำลังอ่านนะคะกำลังอ่านอะไรกำลังอ่านหนังสือนั่นแหละนะคะเป็นการพูดแบบไหนๆว่า I am reading ก็หมายถึงฉันกำลังอ่านหนังสือ บางทีเราอาจจะไม่ได้ใช้ประโยคเต็มๆว่า I am reading a book หรือว่า I am reading a comic book ก็ได้นะคะ I am reading ก็เป็นการแปลว่าอ๋อฉันกำลังอ่านอยู่เนี่ยอ่านหนังสืออ่านอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้ เกี่ยวอะไรสองคนนี้ที่เอาขึ้นมาให้ดูนะคะจริงๆในหน้านี้ที่นักเรียนดูกันอยู่คือหน้า 68 นะต่อจากหน้า 67 นะคะ หัวข้อของมันจริงๆก็คือ practice in pair นะคะ practice in pair คืออะไรคือการจับคู่ฝึกสนทนานะคะจับคู่ฝึกสนทนาแต่ทีนี้พอนักเรียนอยู่ที่บ้านก็ให้ลองจับคู่กับผู้ปกครองหรือพูดกับตัวเองก็ได้หน้ากระจกนะคะ ไม่ยากนะแต่ทีนี้ ไหนๆก็ไหนๆแล้วครูบอกว่าฝึกพูดใช่ไหมคะฝึกจับคู่สนทนาเดี๋ยวมาลองจับคู่กับครูนี่แหละนะคะว่าการจับคู่ออนไลน์เป็นยังไง ไปดูกันเลยนะคะ ให้นักเรียนนะคะดูต่อค่ะในหน้าที่ 69 นะคะ 69 นะคะ 69 นะ page 69 ก็คือหน้าที่ 69 ในข้อ B หัวข้อ B นะคะเขาบอกว่า ask and answer นะคะ ask and answer หมายถึงฝึกถามและตอบคำถาม ทีนี้ที่ครูกล่าวไปใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวเรามาจับคู่ออนไลน์กันโดยการที่นักเรียนก็ให้ฝึกพูดของนักเรียนอยู่ที่บ้านเนาะแล้วก็ตอบให้ครูด้วยนะไม่โกงนะนักเรียนหัดพูดได้เลยค่ะนักเรียนเพราะว่าการที่เราพูดบ่อยๆนะคะมันจะทำให้เราเนี่ยได้ฝึกอ่านออกเสียงแล้วเราก็จะจำคำศัพท์หรือความหมายต่างๆได้ด้วยนะคะ ดู number one นะคะครูมีหน้าที่ถามนักเรียนมีหน้าที่ตอบนะคะหรือ พูดไปพร้อมกันเลยก็ได้แต่ขอให้ฝึกพูดนะคะ มาดู number one number one นะคะเด็กผู้ชาย ชี้ไป ตรงนี้เห็นไหมคะ นี่เขาชี้ไปแล้วเขาก็ถามว่า What's he doing? What's he doing? เห็น apostrophe s ตรงนี้ไหมคะ What ย่อมาจาก what is he doing นักเรียนต้องไม่สับสนนะ ถ้าเห็นแบบนี้นักเรียนต้องรู้ว่ามันคือ what is he doing ก็คือ verb to be is นั่นแหละนะคะ แต่เขาเขียนย่อนะคะ เวลาอ่านเราก็จะไม่อ่านว่า what is นะ เราก็จะอ่านเป็น what's he doing นะคะ อาจจะออกเสียง s เล็กๆนะคะ what's he doing ความหมายเหมือนเดิมค่ะนะคะ he หมายถึงเขาผู้ชายใช่ไหมคะ do หมายถึงกำลังทำใช่ไหม เขาผู้ชายกำลังทำอะไร doing หมายถึงกำลังทำนะคะ เขาผู้ชายกำลังทำอะไร นักเรียนดูหนังสือตามสิคะ คิดว่าเขากำลังทำอะไรเอ่ย เดินไหม walk ไหมคะ ใช่เขาเดินไหมคะ ถ้าถามด้วย he นักเรียนก็ต้องตอบด้วย he นะคะ What he doing เวลาตอบก็ต้องตอบเป็น he is ตามด้วยกริยาเลยค่ะ หรือว่าสิ่งที่เขากำลังทำเนี่ย ก็คือเขากำลังเดินนะคะ ก็จะได้เป็น he is walking he is walking พูดตามเลยค่ะ พยายามฝึกพูดนะคะ What's he doing? He is walking อันนี้คือเราดูตามรูปภาพนะ เขาถามด้วย he เราก็ต้องตอบด้วย he เห็นไหมคะ ทีนี้ is เนี่ย เราก็ต้องใส่ is นะ เพราะครูบอกว่าตรงนี้ apostrophe s นะคะ คือรูปย่อ เวลาเราตอบเราก็ตอบตัวเต็มนะคะ He is walking นะคะ ถัดมาค่ะ number two What's she doing? What's she doing? She หมายถึง เขาผู้หญิง เธอ หรือว่าหลอนก็ได้นะคะ เธอกำลังทำอะไร หรือว่าหล่อนกำลังทำอะไร ถ้าใครเห็นภาพไม่ชัดดูในหนังสือได้เลยนะคะ เขามีท่าทางกำลังทำอะไร ทำอะไรลูก ทำอะไรคะ กำลังวิ่งใช่ไหมคะ ถ้าจะบอกว่าเขาผู้หญิงกำลังวิ่ง ถามด้วย she ก็ต้องตอบด้วย she ถูกไหมคะ verb to be อะไรเราก็เอามาใส่เลย She is running. She is running.
ถ้ามี ing ต้องมี verb to be เสมอจำไว้นะคะ เห็นไหม he is walking she is running เพราะว่าความหมายมันก็จะเป็นปัจจุบันกำลังทำนะคะ เขาผู้หญิงกำลังวิ่งในข้อ 2 ก็จะได้ความหมายแบบนี้นะคะอ่ะทีนี้ number three what are they doing? What are they doing? พวกเขากำลังทำอะไร They หมายถึงพวกเขาเห็นไหมคะ มีคนมากกว่า2คนนะคะ หรือว่าตั้งแต่2คนขึ้นไป เป็นพหูพจน์ ดู verb to be ก็เป็น are นะคะ What are they doing หมายถึงพวกเขากำลังทำอะไร นักเรียนคิดว่าเขาทำอะไรอยู่ ไหนดูรูปภาพสิคะกำลังเล่นฟุตบอลกันใช่ไหมคะถามด้วย they ก็ตอบด้วย they ค่ะ They are playing football. They are playing football นะคะ พวกเขากำลังเล่นฟุตบอลนั่นเอง ไม่ยากเลย เริ่มได้หรือยัง หัดพูดได้เลย ฝึกพูดได้เลย ไม่ต้องเขินต้องอายใครนะคะอ่ะทีนี้ number four ข้อสุดท้ายแล้ว What are you doing? What are you doing? คุณกำลังทำอะไรคุณกำลังทำอะไร ถามด้วย you ต้องตอบด้วย I นะคะ ครูสมมุติและกันว่าฉันกำลังพูด เพราะว่าตอนนี้กำลังพูดอยู่นะคะ What are you doing? ถ้าจะบอกว่าฉันกำลังพูด ประโยคจะเป็นยังไงคะ ได้ว่ายังไง ถาม you ตอบด้วย I I ใช้กับ am ก็เป็น I am talking. I am talking หมายถึงฉันกำลังพูดนะคะ ไม่ยากนะ ยากไหมนักเรียน ที่เหลืออย่าลืมไปฝึกฝนอ่านทบทวนนะคะ นักเรียน เพราะว่าเดี๋ยวเราเรียนกันไปอีกไม่กี่คลิป เดี๋ยวต้องได้สอบอีกแล้วนะพยายามขวนขวายหาความรู้นะคะก็จบลงไปแล้วนะคะ ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้นะคะ ครูก็อยากจะฝากเพิ่มเติมนิดนึงละกันนะคะ ว่าให้นักเรียนพยายามอ่านหนังสือทบทวนนะคะ ในส่วนของคำศัพท์ ท่องคำศัพท์ด้วยนะคะ นักเรียนเพราะว่าถ้าเราจะสอบกันเนี่ยอีกครั้งหนึ่งก็มีคำศัพท์มากมายเลยนะคะ ไปฝึกอ่านฝึกท่องหนังสือทำงานให้เป็นปัจจุบันนะคะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยเนาะทิ้งท้ายไว้แค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย